คนคะส่งการบ้านก่อนไปทำงานนะคะอ่ะอวดหุ่นก่อนวันนี้เป็นเมนวันแรกนะคะ เป็นเมนไม่รู้ตัววันแรกมาออกกำลังกายง่ายๆที่ห้องกับคุณแม่ลูกสองวัยสามสิบเจ็ดบวกด้วยหกท่าง่ายๆเลยนะคะอ่ะมาดูกันว่าจิวกินอะไรบ้างนะคะ วันนี้จิวกินกาแฟหนึ่งซองนะคะโปรตีนพัสสามแคปนะคะ โปรตีนเบสสามแคปนะคะ แล้วจิวออกกำลังกายหกท่าง่ายๆเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ท่าที่หนึ่งกระโดดตบห้าร้อยครั้งนะคะ ท่าที่สองสควอตห้าสิบครั้ง เกร็งด้วยนะคะ อ่า ท่าที่สามนะคะ บิดเอวนะคะ สร้าง เอว เอส นะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม นี่ เน้นๆ อ่า นะคะ วันนี้เป็นเมนวันแรกนะคะ ไม่ปวดท้องเลยนะคะทุกคน อ่า ท่าที่สี่นะ ข้างละห้าสิบเหมือนกันนะคะ เกร็งหน้าท้อง อ่ะ ท่าที่ห้าไปต่อเลยนะคะ เกร็ง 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 อ่ะ ท่าที่ห้านะ เกร็ง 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 โอเคนะคะ ท่าที่หก ห้าสิบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ฟืบ เกร็ง ฟืบ เกร็ง ฟืบ อ่ะ เปลี่ยนข้าง วันนี้เป็นเมนวันแรกไม่ปวดท้องเมนเลยนะคะ เกร็ง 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 ข้างละห้าสิบเด้อนะคะทุกคน นี่เลย อวดหุ่นคุณแม่ลูกสองวัยสามสิบเจ็ดบวก ในวันที่เป็นประจำเดือนวันแรกออกกำลังกายก่อนไปทำงาน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ